หน้านี่ต้องทำอะไรบ้างคะทำหมดเลย ตา
อ๋อของทีมอันนี้ไม่ได้พี่ที่กบทำนะกบจะส่งมาดามจุ๋มไปทำค่ะ
ทำข้างหน้าอย่างเดียว
เขาบอกว่ากบทำก่อนมีน้องไม่ใช่กบทำค่ะเขาจะส่งมาดามจุ๋มไปทำค่ะ
คุณบุ๋มไม่ต้องทำแล้วทุกคน
ใช่ดูเนี่ย
ก่อนถ้าจะมีน้องกูจะอัดให้ฉ่ำเลย
เนี่ยหน้าพระประธานเนี่ยไม่ทำแล้วอะค่ะกบสวยขนาดนี้ เออ
ไม่ได้ดิ
อ๋อเอาจ้า
เอาวางก่อน
นึกว่าแบบไม่เอาเดี๋ยวหนูจะดึงพี่ดา
กบ เขาบอกว่าให้ทำวันนี้ ดอกไม้สวยเยอะให้ทำแบบคอนเทนต์ว่า ภรรยาจัดดอกไม้ในบ้านหลังใหญ่
ขอยืมอันที่พี่แจ็คได้นะหนูก็เหมือนจัดเลยได้ไหม
ให้เขานอนเถอะค่ะ
เออให้กบนอนก่อน
พี่ค่ะเดี๋ยวหนูฝากไว้ก่อนนะคะหนูไปหาแฟ้มมาดีกว่าเดี๋ยวเผื่อคุณพีทใครได้เซ็น
ค่ะ
ไปไหม ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ พี่กินอยากถ่ายกับเป็ดไม่เอาเป็ด
เป็ด
ถ่าย ได้นะคะ เอาพึ่งตัวหนึ่งรูปนะคะ1 2 3เตรียมตัวนะคะ1 2 3สวยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะติดตามเป็ด
จึ้งมาก
ติดตามเป็ด
ติดตามเป็ด ไม่ได้ติดตามคุณบุ๋ม
ล่าสุดเป็ดโดนออกไปข้างบ้านตี
ใช่ใส่สีขาวสวยจะตาย
ฮะ
เขาบอกทำไมไม่ใส่สีชมพู
มันไปโรงพยาบาลมา
สีขาวอะสวยแล้ว
สีขาวสวยแล้ว
ใช่มันคือออร่ามากเลยพี่จุ๋มตอนที่พี่เดินมาตรงนั้นนะหนูยืนตรงนี้โอ้เห็นแบบ
ป่วยก่อนหน้านี้
มันจะได้เข้ากับรองเท้าเขา
ใช่เหมือนลอยมาเลยอะแล้วมันก็ตัดกับ กระเป๋าสีดำเนาะ
แล้วเมื่อคืนทุกคนช่วยเลือกชุดสุดท้ายก็เปลี่ยน
จุกช่าง ดี
อยู่ดี
เซอร์ไพรส์เนี่ยเขาบอก
ขาวน่ารักแล้ว
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแต่ขาวสวยนะ
อืม
ถูกทุก
ผู้ดีแล้ว
ถูกทุกตรง ถูกทุกตรง
พอดีเป็นละ
ฮะ
เด็กจร
เป็นผู้
ถูกทุกตรง
พเนจร
ดีแล้ว
ใช่ค่ะลูกคุณมากค่ะ
เมื่อกี้ดูจริงจังแต่ขณะที่หนูแบบก็เลยบอกว่าไปเลยไปเปิด
enjoy ก็เรียก enjoy ก็บอก enjoy คุยสนุกเห็นไหมเขาบอกก็บอกคุยสนุกมาก
เดี๋ยวเราปักคอเสร็จเราไปไหนต่อดีพี่จุ๋ม
ช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้ง
ระบม
ช้อปปิ้ง
นอน มันระบมปะ
คุณหมอคะรบกวนตรงนี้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 
มันระบมไหมคุณบุ๋ม
แล้วตรงนี้ไล่ลงมาระบมต้องกินยา
ใช่
เจ็บไหมตอนเสร็จ
มันเจ็บตอนปักแค่นั้นเองมันไม่ได้เจ็บขนาดแบบทนไม่ไหวพี่จุ๋มมันเจ็บ
เอาเหรอ
มันดูเหมือนเจ็บมากเลยอ่ะ
มันเจ็บแต่ว่าเจ็บก็ทนไหวอ่ะ
ดีโอเค
เหรอ
สวยสมฐานะคนสวยใส่อะไรก็สวย เล็บสวยคุณแม่อ่ะโชว์เล็บ
จะพังแล้วอ่ะ
ก็กบขายของชำขนาดเมื่อ5 ชั่วโมง
จริง วันที่15มีโคเรียดอง
เฮ้ยจริงเหรอพรุ่งนี้นะ ไปแล้วไลฟ์
ที่ไหน
เสร็จ
สดไง อร่อยนะกบ
โอ้วันที่ 15เหรอ
โคเรียดองอ่ะ
อุ๊ย
อร่อยนะพี่จุ๋มซื้อสาหร่ายไว้เลยสาหร่ายอ่ะ
เขาน่าจะมีให้ปะ
ใช่ มันถ้าเกิดมันไม่พอไงบางทีอ่ะ
ก็มี
พรุ่งนี้เตรียมเอฟเลยนะคะ
ไอคิวที่ช่วยเช็ดหน้า
หรอ
พรุ่งนี้มีไลฟ์และแม่พี่พีท
ฮะ
โฟกัส
โฟกัสเจม
พรุ่งนี้นะคะ อ่ะพรุ่งนี้อย่าลืมนะไปฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
ที่บ้านเรา
ของเยอะมากเพราะพรุ่งนี้ของเยอะ
พรุ่งนี้กบมีไลฟ์แบบ มีเยอะฉ่ำเลยนะคะ
ให้แม่กับพี่พีทขายเลยหนูจะนั่ง
คือจะนั่ง อ๋อแม่ลีแม่ใจ รวมแบรนด์ไหมรวมแบรนด์เหรอคะรวมแบรนด์
รวมแบรนด์แต่ไม่น่าจะเยอะปะ
เยอะ
เยอะเหรอ
แต่มี
8แบรนด์หรือ9 แบรนด์หรือ
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะ
โคเรียดองด้วย
แต่เป็นงานลูกค้าหมดเลยไง
โคเรียดองหนูรับผิดชอบเองเรื่องเนี้ย
แปด
ก็ตอนนั้นอ่ะ
แปดแบรนด์แต่ว่าเป็นลูกค้าหมดเลย
ไอ ใช่ ไอคิวบอกว่าเมื่อไหร่โคเรียดองจะเข้าแก้มบุ๋มสักที
เอง เข้าแล้วค่ะ
เข้าโคเรียดองเข้ากบแล้วนะพรุ่งนี้มากดกันเยอะเขาจะได้จ้างกบบ่อยๆนะ
โคเดียดองเข้านะแต่ไม่ได้ผ่านไอคิวผ่านเจ๊ปู
ไอ
รวมแบรนด์ไง
แต่ผิด
นี่ไงอยากกินโคเรียดองพอดีเลยไลฟ์ที่บ้านไหนคะ
บ้านหนูค่ะบ้านหนู
บ้านตุ๊กตาค่ะ
บ้านของเล่น
มาช่วยกดโคเรียดองกันเยอะๆนะเขาจะได้ให้กบไลฟ์บ่อยๆ
หนูว่า ทำไมพี่พีทไม่ให้หนูนอนบ้านอ่ะ
ไม่ได้เขาคิดถึงกบ
เพราะ10ใช่ไหม 16ก็งานเวิร์กพอยต์
เขาคิดถึงกบ
เวิร์กพอยต์ระหว่างสายสามกับรามคำแหงอันไหนใกล้กว่ากัน
คุณพี่บอกว่าพี่ว่าสายสามใกล้กว่าถ้าเวิร์กพอยต์นะ
สายสามใกล้กว่านั่นแน่
จริงพี่ต้องไปกับคุณบุ๋มปะเนี่ย
เสร็จ ไปด้วยกันดิ
ใครสิไปช่วย
พรุ่งนี้ใช่ไหมไอ้วันที่ 16
เออ ไปก็
แล้ว13ไอ้พรุ่งนี้เราจะไปพร้อมคุณพี่หรือเราไปหลัง
เราไปตั้งห้าเพราะเราต้องไปจัดข้าวของอีก
เราไปหลังก่อนแล้วอ๋อ หมายถึงว่า13 15นะ
เราไปก่อน
เราไปหลังไปของพี่เหรอจะเช้าเลยเหรอ
งานไปกี่โมงก็ได้
เราจะไปของพี่แดงคุณพีทน่าจะออก10 โมง
ก็ให้พี่พีทออกสายๆหน่อย
หมายถึงว่ากลับไปบ้านนู้นเราไปตอนไหนก็ได้
เราไปสายก็ได้เพราะว่าเรา
ช่องตอตอค่ะพรุ่งนี้ไลฟ์ช่องตอตอนะคะช่องตอตอ
สักเที่ยงไหมกลับไป
ที่มีแอมแต่งหน้า
สักเที่ยงไหม
มีแอมไปแล้ว
เนาะนัดกี่โมง
เสือก็ตัวอดเลยค่ะ
เนาะ
มีใครแต่งหน้าอีกไหมแม่ลีจ้างเสือไหม
ไม่เขาไม่ว่างพรุ่งนี้เขาไม่ว่างที่เขาไม่รับคุณบุ๋ม
เขาบอกว่าอาจจะเทไง
วันที่16เป้า วันที่ 16นู่น
พรุ่งนี้เขาบอก
เนาะก็จ้างให้ผู้หญิงจ้างเสือตัว
อากามีช่างเอาเหรอ
หนูจ่ายให้ก็ได้
พี่แอม
อ๋อ
แ
ดูสิเหมือนเหงาอ่ะ
ใช
ล้ว
่
เพราะว่าเสือกับตัวมา
ไม่ เราออกเที่ยงพี่จะได้ซัก
สนุก
แต่ถ้าเสือกับตัวมีงานเช้าก็ไม่ต้องจ้างวันที่16บอกว่าไม่อยู่เป็นเพื่อนกัน
ผ้าด้วยไง พี่จะได้ซักผ้า
ช่องบ้านฟ้าพี่เข้าไม่ได้เลยเป็นอะไรอะคะ
เราจ้างเสือไปมาวันที่16ไหม ไปเวิร์กพอยต์ด้วยกัน
ไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวน่าจะ2 ทุ่มมั้งคะพรุ่งนี้นะไม่ใช่วันนี้นะคะ เอาเหรอ6 โมงนะคะพรุ่งนี้6 โมง
พรุ่งนี้พี่ปูไป
6 โมงนะคะพรุ่งนี้
วันที่16วันที่16พี่ปูไป
ไม่เห็นในตารางกบไม่ได้อัปเดตตารางให้ไงในด้อมไม่ได้อัปเดตตารางงานเลยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง มันอัปเดตล่าสุดถึงที่8 สิงหา นี่ไปซื้อนี้แล้วนะกบอะไรนะ EVEANDBOY อะ
อะไรอะคะ
EVEANDBOY
นี่
อยากเป็น1 ใน 10ไง
อ๋อ
อยากเป็น1 ใน 10
มันที่ไหนนะ
31
เกือบสิ้นเดือน EVEANDBOY คุณหมูมีงาน EVEANDBOY ใช่ไหม
ค่ะรังสิต
ของคอสมิก
แล้วเขาให้ซื้อผลิตภัณฑ์คอสมิกแล้วก็ไปลงทะเบียน
พี่พีน่ะจะฝากฝังพี่จุ๋มมาเร็ว ฝากฝังพี่จุ๋ม
เขาบอกจ้างช่างมาแต่งหน้าหรือจ้างช่างมาเล่นด้วยคะ
เล่น ช่างมีการบอกว่าเล่นเสร็จกี่โมงแล้วแม่ไปไหนต่อ
เขาคุยสนุกเนาะ
วันนี้
ไม่
เหลือไง
ตอนแรกเสือจะมาหาคุณบุ๋มนะถ้าคุณบอก
ตัวกับเสือเขาแบบคุยสนุกอะเขาแบบ
ก็เราเสร็จเราก็บอกได้จะไปข่าวจริงได้อะไรอ่ะ
ได้วันที่31ไปเจอเนี่ยจำพี่คนนี้ก่อนไปรอที่ฟิวเจอร์ได้เลยเดี๋ยวจำก่อน
ได้อะไรอ่ะใส่ผ้าขาว
คือเดี๋ยวฉันตอนกลับนี่น้องเลขาให้เอานี่กลับไปด้วย
ไม่เอาไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
จริงเหรอ
ใช่ บ้านพี่อยู่หลังเซ็นทรัลพี่ยังไม่เคยมาค่อยมาเดินเลย
ไม่เคยมาแถวนี้
ใช่กบอน่ารักค่ะน่ารักมาก
แต่กบน่ะ
เวิร์คพอยต์รายการอะไรเขาน่าจะเป็นความอุบไว้อยู่ก่อนอ๋อ
หัวท้าย ไม่อุบค่ะหัวท้ายแต่ก่อน
หัวท้ายตายก่อนนะ รอดูกันนะคะใช่
เคยชนะนะชิวๆละ
แล้วจะโทรหาใครอีกรอบนี้จะโทรหาใครอีก
แต่ก็แพ้ จุก
พี่หอโทรหาพี่จุ๋ม
ตกรอบ
หาแน่นอน ไม่ตกคุณได้เข้ารอบ
ฟิวเจอร์มีงาน
จุมกะเวลาเก่ง
ของ EVEANDBOY ค่ะ
คุณอยากเข้ารอบอยากตกรอบก่อน
ไม่
หมากัดยังจุกก็ลืมเวลาแล้ว
เวิร์กพอยต์เขาไปถ่ายไว้ค่ะเดี๋ยว
คุณบุ๋มอยาก
on วันไหนเดี๋ยวเขาแจ้งนะคะ
ตกรอบอยากเข้ารอบ เอาแค่นั้นแหละ
แล้วไปหาพระอาจารย์วันไหนอีกแล้วพระอาจารย์วันไหนอีก ข้ามพระอาจารย์ไปก่อน
อยากไปหาใครนะจ๊ะ
พระอาจารย์
ชอบเลยนะ ฉันเลย
ใช่
ใช่ปะเนี่ย
มันหาง่ายไงเวลาป่วย
ใช่เจาะอะไรจุ่มนี่ก็หาง่ายเหมือนกัน
ก็หาง่าย
ชัดเนอะ
เส้นฟูยิ่งหาง่ายเลย
เว ลาเจาะแม่
ใช่เจ๊
วันที่31นะไปกันเยอะๆนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ไปซื้อคอสมิกครบ700สามารถลงทะเบียนนะ
เดี๋ยวไอคิวจัดเต็มแน่แกรม
ใช่ติดแกรม
ไอคิวจัดเต็มแน่งานอีเวนต์น่ะ
อยากให้กบ
ที่ฉันนี่
อินฟู
อะไรไม่ได้แบบนี้ทำได้ติดใช้ตลอดเวลา
เอาแล้วขายของแล้วจ้ะ
เพราะว่าอะไรนะไฟเบอร์จามีทำ ส่งอะไรคนนี้ จริงๆถ้าเขาเปลี่ยนนะตกใจชาวใช่ไหม
confirm 100%ค่ะ จริงๆใช่เร็วเร็วเร็วช่วยเชียร์
พันคน
ต้องถามก่อนว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าอยากปรับตรงไหนไหมหรือไม่มีเลยอยากให้ผมแนะนำอย่างเดียวเลย
เชียร์เชียร์
แนะนำ
แนะนำ
จริงๆส่วนใหญ่ตอนเนี้ยกำลังฮิตเรื่องของการปรับโครงหน้าครับ
อืม
โครงหน้าแล้วก็เรื่องของจมูกตาเพราะว่าโหตอนเนี้ยเรามีทีมเกาหลีเข้ามาหมดแล้ว มีหมอเกาหลีซึ่งเกาหลีจริงๆเขาก็จะดันเรื่องใบหน้าเป็นหลัก
เอาละ
จริงๆตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ตาถ้าดูตาตาสองชั้นไม่เท่ากัน
อืม
คิ้วหางตาเราเนี่ยเริ่มตกเขาแก้มใหญ่อะไรเงี้ยแก้มยัง
เอาละพี่จุ๋มมา
ไม่วีมากอะไรเงี้ยมันปรับได้ครับแล้วปรับแบบ เปลี่ยน ทีละนิดก็ได้
เอ้ย
ไม่แต่ถ้าแบบเปลี่ยนจุดเปลี่ยนอย่างเงี้ยคนดูที่แบบที่เขาตามหนูอ่ะ
คนอื่นใช่ ติดตามอะค่ะ
ถ้าจุดเปลี่ยนจริงๆต้องจมูกกับตา
จมูกกับตาก่อน
เพราะแนวกลางหน้าครับควรจะสังเกต
มาดามที่แท้ทรูอ่ะเขาบอกมาดาม ตลกพี่พี ตลกพี่พี ไม่ตลกพี่จุ๋มสวยแน่
ขอ contact กันก่อนครับ
ได้เลย
ขอ contact ก่อนได้ไหมครับ
โอ้ ตายละ จริงๆนะ ผู้ติดตามเขาเยอะนะคะคนนั้น
แอดผมก็ได้ครับ
เอาแล้ว มาดามจุ๋มเพชรรีวิวแล้วคุณหมอขอไลน์มาดามจุ๋มแล้ว ล่าสุดขอไลน์มาดามจุ๋มแล้ว
นี่ผมขอ
เอาแล้ว
contact เรียบร้อย
ใช่อีกหน่อยกบจะเป็นผู้จัดการมาดามจุ๋ม
ยังไงก็เห็นเพราะว่าหนูไลฟ์อ่ะเขาอยู่ตลอด
ตอนนี้ก็พันคนแล้วเนี่ย
เพราะตอนเขาแบบน้ำหนักลงไปผอมลงไปคนจะทักแบบถามตลอด
ใช่ ว่าที่พรีเซนเตอร์วะ เอาแล้วเอาแล้ว เออจริงแม่ปาร์ตี้ เตรียมใส่เบอร์คิวเป็นผู้จัดการส่วนตัว จริง แล้วเนี่ยก็บอกเขาน่ารักไหมทุกคน เขาแบบว่าดันทุกคนที่อยู่ข้างๆเขาทุกคนเลยเนาะเนี่ยความน่ารักของเขาอะดาราท่านหนึ่ง เออ
หมอแลกไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ได้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา ทำ คุณแก้มบุ๋มสวยแล้วเดี๋ยวเราจะทำ
เออ
มาทำให้ทุกคน
ใช่คุณปาร์ตี้ ปากเซจำจุ๋มไม่ได้ใช่ค่ะใครอยู่กับกบใช่ค่ะ ไปปากเซเขาจะจำมาดามจุ๋มได้ไหม
เอาดอกไม้ไปด้วยพี่ ดอกไม้ สีขาววันนี้
พี่พีจะได้
ไม่ไลฟ์อยู่
ยายจุ๋มฟินละจะมีดั้ง ไอคิวมา
จริงแต่ว่าทำแล้วสวยแน่นอน
ใช่เห็นไหมล่ะ ช่วยถือไหมคะมีอีกไหม นี่ไงของเราไปแล้ว ขอถ่ายรูป
หมอโน้ตน่ารักมากพ่อ มาทำได้นะคะทุกคน เนาะ
พ่อขายแข็งแรงไวๆนะครับ
ทุกคนอยากทำหน้าทำตาทำจมูกได้นะคะ
ค่ะไม่ได้แล้วแบบซึ้งซึ้งมาก คลินิกส่งดอกไม้ไปให้พ่อ
น้องไอคิวเตรียมอะไรนะ
2 วันก็แบบว่าจะหนี หอมแบบ
แต่นี้ก็ผอมเลยอ่ะ
หอมติดกระดูกแบบไม่ค่อยได้นอนเลย คิดเยอะเครียดช่วงนี้
น่ารักมากเขาบอก ทำจมูกเท่าไหร่คะทำจมูกแพงไหมคะ
หลายแบบมากว่า
<laughs> คุณหมอ
ขึ้นอยู่กับว่าทำแบบใส่ซิลิโคนหรือว่าทำ
เตรียมงานให้พี่จุ๋มคิว
ทำจมูกเท่าไหร่
<laughs> มีคนถาม
มีทุกคนครับ
ว้าย เออเอาเร็วๆเอ้ยแบบ10ใบเทามีทอนค่ะ10ใบเทามีทอนมากันเยอะๆนะคะ
ทุกคน10,000มีทอน 1,200 สองคน
10 ใบเทามีทอนค่ะ
นะ
ขอส่วนลดขอส่วนลดแล้ว
1,200
เอาของส่วนลด
นี่เต็มที่แล้ว
ไม่เดี๋ยวไว้ฉันไปไลฟ์ให้เดี๋ยววันไหนฉันไปเดี๋ยวฉันไปไลฟ์ให้
นี่
ไปดู
เออ
เฉพาะ
ตอนพี่จุ๋มผ่า
เฉพาะเลย
เป็น
เออ
เฉพาะ
minor ใช่ไหมที่จะทำเป็นซิลิโคน
ใช่ minor ก่อนก็ได้ครับ
ได้เข้าไปถ่ายได้เลย
เออ
ถ้างั้นนะ
กล้าไหมเราอ่ะ
อะไรนะ คะ
กล้าไหม
หมายถึงว่าตอนไหน
ทำจมูกกล้าหรือเปล่า
ไม่เจ็บ
หรือไม่จริงๆเดี๋ยวรอบหน้าที่หมอด็อกเตอร์ซาฟี่เกาหลีมาเขาเป็นหมอตาอยู่แล้วให้เขาทำตาก่อนก็ได้
ไม่แต่ผมว่าจมูกชัดสุดทำจมูกก่อน
อยากแก้จมูกค่ะ อยากแก้
ใช่แต่ตาสองชั้นก็
แก้ราคาไม่เท่ากับทำใหม่นะ
ตาไม่เท่ากันนะสองชั้น
ราคาจะสูงกว่าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเจ็บทีละอย่างอ่ะ
แก้จะแพงกว่านะคะ
เจ็บมาก
ใช่
ไม่ทำทีเดียวเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยต้องทำแบบเปลี่ยน
เมกโอเวอร์
ถ้าทำแบบไม่เปลี่ยนอย่าทำต้องทำแบบเปลี่ยน
เออ
ไม่นี่จริงจังนะอาจารย์นัดเลย
จริงจังเหมือนกันครับเดี๋ยวปุ๊บ
เอ้ย
คิวมาคิวบอกว่าอะไรนะ
กลายเป็นสาวเกาหลีเลย
เพราะว่ามันต้องเตรียมทีมเทิมอะไรอย่างนี้เนาะ
คอนแทคไปแล้วพี่พี ชายคิวมา จุ๋มจะมีดั้งเลย
นางเอก นางเอกที่เขียนปักพื้นนี่เก่งมากคิว
เดี๋ยวเอาทีมพี่ตุ๊กไปทำด้วย
เออ
ทีมพี่ตู่ไปทำทีมพี่ตู่ด้วย
อ๋อ
ถ้าสวยกว่าก็คือไม่ได้นะคะ
อยู่แถวไหนคะ
ไม่ยอม
อยู่แถวไหนคะ
ตรงพยาบาลไอ้
เกษมราษฎร์ Plastic Surgery ค่ะ
อ๋อ
ไงค่ะคุณแม่
มีคนสนใจเยอะอยู่นะ
คนสนใจเยอะมาก
อาจารย์โน้ตนะครับมาถาม
ทุกคนจริงจังลดโกน
1,200
ไม่แต่ถ้าเสร็จอะ วัน
เอาละ
พูดชื่อก่อน เกษมราษฎร์
เกษมราษฎร์
เอาใหม่เกษมราษฎร์ Plastic Surgery
เกษมราษฎร์ Plastic Surgery
เออ
เกษมราษฎร์ Plastic Surgery 1,400 1,500 10,000 มีทอนไม่แพงนะแต่ว่าแค่ราคา
เหมือนตอนงานแต่งอ่ะ
โซลิค่ะโซลิค่ะ นี่พรีเซนเตอร์โซลินะคะ
1,400 1,500 คนสนใจไปทำได้นะคะ
สิบใบทองมีทอนค่ะ ขายของขายของแล้วขายของ
สวยได้จุดต้องตัดก่อน
ค่ะ
ได้นะคะ
โชคดี
อย่าลืมมานะพี่จุ๋มนะอย่าลืมมานะ เอาจริงจังนะ
จริงจัง
ต่อยากต่อ พี่พีทตารางงานยัง
คิวก็ได้ นี่ไงคิวอยู่เนี่ย
ตองนี่แหละก็จะมี เรา แล้วก็แม่ลีครับแล้วก็มีเจมส์กับการ
มีโคเลดองด้วยค่ะ
แบรนด์แบบแบรนด์ ดังๆ
แบรนด์ดังๆพรุ่งนี้นะคะ6 โมงนะคะบาย ไว้เจอกันนะคะไว้เจอกันนะคะ
ไปหน่อย